โอ้ SE ของแท้ครับ Serpico SE ครับ รุ่นเก่าเลย ไอ้นี่ถังน้ำมันรุ่นไหนเนี่ย
ไอ้ที่ของปลอม
<laughs>
ไม่ตรงฝามันรั่วผมก็เลยต้องเอาสิ่งนี้ครอบเพราะว่า น้ำมันหยดเข้าไป
อ๋อ
แต่
ตัวนี้ SE แท้ไหม
อะไรฮะ
ตัวนี้ SE แท้ไหม
ของแท้เลยซื้อมาตอนนั้นมัน60,000
ฮะ
กว่า
ซื้อมามือหนึ่งเลยไหม
มือหนึ่งไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยแต่อันนี้ของปลอม
โอ้ ท่อเทียม
ของอย่างเลยได้เป็น
โอ้ซื้อมามือหนึ่งแล้วก็ใช้ยาวมาเลย
ยาวเลยอันนี้
20 กว่าปีเนี่ยนะ
ครับอันนี้ของแท้ทั้งหมดเลยทั้งล้อทั้งอะไรไม่
โอ
ทั้งวงล้อทั้งไอ้จาน
้ สุดยอดชุดสีอะไรก็นี่
ไอ้นี่ผมยังมีอยู่นะผมมี2
ไหน
อัน ของใหม่นะมีสต็อก
อ๋อ นี่ไปล้มที่ไหนมานี่
ล้มมา10 กว่าปีแล้ว
เหรอ ล้มเองด้วย
ล้มก็เราขับห้าวๆอ่ะก็เล่นไป
ห้าวด้วย
ก็
อุ้ย
รุ่นตอนขับแล้วมันลื่นไง
โทษที พี่ซื้อตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะนี่
ตอนนั้นผม30 กว่า
ฮะ
30 กว่า
30 กว่า
ตอนนี้50แล้ว
ออกป้ายแดงเลย
ครับ
โอ้ย นี่แหละ นี่แหละ รถมันมี story
เฮ้ยอย่าไปออกเดี๋ยวตื่นแล้วเป็นดารา
มันมี story ครับ มันมี story
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แย่เลย
มันมี story ครับ รถคันนี้ ดูแล้วกันครับ ออกมาป้ายสภาพป้ายแดงนะครับ ตั้งแต่พี่เขาอายุประมาณ
30 กว่า
30 กว่า จนตอนนี้อายุ 50 กว่าแล้ว โอ้โห นี่แหละ ถึงบอกว่ารักแล้วรักเลยนะ เราไม่ยอมขาย ขายไหมถามจริง
ยังก็จะบิ้วค่อยบิ้วเดี๋ยวว่าจะบิ้ว
รอ ถ้าขายขายผมนะ
ยังครับ
โอ้ย เอาถามจริง ถามเล่นๆนะ ถ้าเผื่อเฮียขายคันเนี้ยเฮียมีราคาในใจไหม
ยังไม่มี
ไม่แบบ คือแบบอยากจะขายอ่ะ เอาง่ายแบบมีแบบพูดมาเลยว่า เนี่ย ถ้าสภาพเนี้ย เฮี
ก็ ยังไม่อยากขายยังชอบอยู่อ่ะ
ยขายเท่าไหร่ ไม่พูดถึงว่าถ้าจะขาย
ไอ้ราคาไม่รู้
เอาในใจอ่ะ ในใจอยากได้ประมาณเท่าไหร่ เอาในใจ
พูดไม่ได้ว่าเรายังไม่อยากขายด้วยเพราะเราไม่อยากตีเป็นราคาด้วยกันชอบ
<laughs> โอ้ยสเตอร์ก็หมดแล้วเนี่ย มาเปลี่ยนสเตอร์ได้แล้ว
สเตอร์เดิมสเตอร์ของเก่า
ดูดิสเตอร์หมดแล้วเนี่ย เอียงหมดแล้วเนี่ย
ใช่สเตอร์หน้าหลังผมจะมาถามได้มีหรือเปล่า
โอ้ ไม่มีต้องไปสั่ง ก็คือถ้าจะให้เข้ามา service จะมาเปลี่ยนโซ่สเตอร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำโน่นทำนี่เปลี่ยนซีลอะไรเข้ามาได้เลย
ไม่ผมจะมาบิ้วดีกว่าไว้มาบิ้ว
ได้เลยยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับ โอ้ยนี่ของแท้แน่นอน สุดยอด เนี่ยครับ ของแท้เลยครับ SE ของแท้
เปลี่ยนแท้เลยไม่มี
ของแท้ของแท้
มาจากโรงงานมันมาอย่างนี้เลย
ผมถามจริงเสื้อตัวเนี้ยเคยเปลี่ยนไหม
ยังไม่เคย
เคยตีปอกไหม
ไม่เคย
ลูกเปลี่ยนหรือยัง
ไม่เปลี่ยน
ไม่เคยเลย20 กว่าปีลูก
ไม่เปลี่ยนเลยไม่
ไม่เคยแก่เลย เป็นไปได้ไงอ่ะ
อันนี้เคยเปลี่ยนทีหนึ่ง
ฮะ อะไร
ไอ้ท่อนี่ท่อยางเนี่ย
ท่อยางเปลี่ยน
ไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่ท่อยางไอ้ตรงนี้มันเคยน้ำมันร้อนแล้วมันกัดมันผุ
รั่ว มันผุ
เลยเปลี่ยนไปแล้วเลยต้องมันเลยต้องแกะตัวนี้ออกมาด้วย
อ๋อก็เลยต้องเปลี่ยนฝา
เขาเรียกเปลี่ยนอะไรนะ
แต่เสื้อนี่เคยเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
โอ
เปลี่ย้นไอ้โอลิงสีขาวสีดำอ่ะ
ย โอลิงโอลิงฝามันมีโอลิง
แล้วมันเปลี่ยนตัวนี้
ปาด ใครจะไปคิดว่ารถ20 กว่าปีเสื้อไม่เคยเปลี่ยน อย่างนี้เปิดมานี่น่าจะแล้วปกติใช้งานหนักไหมครับรถคันนี้
ไม่หนักวันละ 2-3 รอบลองสตาร์ทได้นี่
ไม่หนัก ไม่หนักแต่ก็ไม่เคยล้าง
ไม่ค่อยได้ล้างเพราะว่ามันลุยอ่ะ
<laughs> ไหนสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย โอ้
ตีท่อมาวิ่งได้เลย
ของแท้ของแท้ วันรอบใช้ไม่ได้แล้ว
ไอ้ผมไม่รู้ว่ามันไฟมันขาดสายหรือไฟอะไรไม่รู้
สาย
เพิ่งเป็นมา 5-6 เดือน
นี่มันเป็นใช้สายเขาเนี่ยมาเปลี่ยนได้
ผมไม่รู้ก็เนี่ย
เครื่องเงียบมากเลยอ่ะ
ก็เดิมๆเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
ถ้าได้ท่อของแท้แล้ว
ไม่เคย
ไม่เคยตีปอกที่ไอ้ท่อเนี่ยมันก่อนของเก่ามีแต่ว่ามัน ซื้อ
อ๋อ
ของเก่ามันเสื่อมไง
ก็เลยซื้อของใหม่มาใส่
ของใหม่คือของเทียมอันนี้ของเทียม
อ๋อ อ๋อโอเค
ของแท้มันทิ้งไปแล้วเสียดาย
นี่ นี่ขนาดของเทียมนะเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ ของเก่าก็เอามาจำหน่ายมาอัดได้แล้วเราไม่รู้เราทิ้งไป
ดูดิเครื่องยังดีอยู่เลยอ่ะ
เรื่องยังดีอัดได้เต็มข้อ เรียกว่า800 เมตรอ่ะ
เงินสด ใส่ขั้นไหน
800 เมตรอ่ะ หมายถึงว่าระยะสั้นนะ800 เมตรนะ
อ๋อ
ทิ้งขาด
โอเคโอ้ สุดยอดสุดยอดแล้ววันนี้เฮียมาทำอะไร
ขอซื้อท่อ
มาซื้ออะไรนะ
ปลายท่อ
อ๋อมาซื้อปลายท่ออ๋อที่ว่าโทรมาโอเค
ที่ผมโทรมา
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องอ่ะเฮียพอดีเขาจะเข้ามาซื้อปลายท่อครับ เมื่อกี้โทรมาถามแล้วอ่ะวันนี้เอามาให้ชมกัน Serpico SE98 ของแท้แน่นอนเลยรถมือเดียว ขอซื้อก็ไม่ยอมขายนะ โอเค อ๋อขอบคุณนะครับ